Hey everybody, how are you today? สวัสดีครับทุกคนครับ สบายดีหรือเปล่านะครับ ผมอาจารย์อดัมไลฟ์สดจากเมืองนีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ So we're in Nice, France today. สังเกตนะครับ ใช้คำว่า in in เป็น uh, in อยู่ในประเทศอิตาลีก็ต้อง I'm in France หรือเชื่อมเสียง I'm in I แล้วก็ min I'm in I'm in France right now อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ไม่ได้ใช้ I'm at at จะใช้กับสถานที่ทั่วไปนะครับ เช่นธนาคาร I'm at the bank I'm at the hospital โรงพยาบาล โรงพยาบาลนะครับ ก็คือ I'm at the bank I'm at the hospital อ่าและก็นั่นแหละนะครับ วันนี้ก็จะไลฟ์สดแล้วพูดถึง in on at ซึ่งวันนั้นก็ถ่ายสดจากสถานีรถไฟนะครับ แต่ว่าสัญญาณไม่ชัดแล้วก็ดันไปกดลบนะครับ ไม่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็เลยจะมาถ่ายใหม่นะครับ แล้วก็จริงๆ เขียนลงกระดาษตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสอนด้วย จะได้ไม่มั่วมากนะครับ จะได้ไม่นอกประเด็นนะฮะ I don't want to digress digress D I G R E S S นั้น digress แปลว่า ออกทะเลนะฮะ ออกทะเลในที่นี้คือนอกประเด็นนอกเรื่อง I don't want to digress too much แต่ก็ชอบทำอย่างนี้แหละนะครับอ่าไม่เห็นคอมเมนต์อะไรครับอาอาจจะเป็นเพราะสัญญาณไม่ชัดหรืออะไรฮะ มีคอมเมนต์บ้างหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไลฟ์ไปสอนไปนะครับ Alright, so we're going to talk about in, on, and at. In อยู่ในนะครับ อยู่ข้างในก็ได้ หรือใช้กับประเทศเมืองจังหวัดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ in นะครับ เช่นเมื่อกี้บอกว่า I'm in France right now. I'm in France. I'm in Thailand. อ๋อโอเคมาแล้วนะครับ เห็นแล้วนะครับ เห็นคอมเมนต์แล้ว โอเค คอมเมนต์เข้ามานะครับ จะได้รู้ว่ามีคนดูนะครับ <laughs> Leave a comment. Write a comment down below. Okay. Hi Ruth Smile. สวัสดีครับ Ship Friend ชัยดาดาดานะครับ สวัสดีครับ ตรงเทพนะครับ สวัสดีครับ In Manchester. Okay. เอ่อถ้าหน้าดูอวบขึ้นครับ ดูบวมนะครับ ก็เป็นเพราะกินอาหารอิตาลีกับอาหารฝรั่งเศสเยอะมากนะครับอ่าใช่แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะกลับไปที่ประเทศไทยนะครับ จะกลับบ้านนะครับ So I'm going back to Thailand tomorrow. เราจะได้อ่าลดน้ำหนักอีกนะฮะ <laughs> กินอาหารไทยมันก็สามารถคุมอาหารได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าอาหารไทยมันดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ดีต่อใจด้วย It makes me so happy. Alright อ่ะมาดูบทเรียนนะครับของวันนี้นะครับ เพราะวันนี้นะครับไลฟ์จากที่นี่ครับ I'm in my hotel room In Nice. นี่ This is the beach in Nice, France. Here we go. ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เมืองนีสนะครับ เราพักอยู่ที่ริมชายหาดนี่แหละนะครับ Here we go. กำลังเตรียมตัวที่จะออกไปเล่นน้ำนะครับ We're getting ready to go out and swim in the ocean. Ocean, ocean. In the ocean. What do you think? Does it look nice? น้ำทะเลสวยมากนะครับ จะบอกให้นะครับ แต่ว่าชายหาดมันจะเป็นหินนะครับ The beach is really rocky here. Rocky แปลว่ามีหินเยอะนะครับ The beach is really rocky here. ไม่เหมือนประเทศไทยนะครับ น้ำดีนะครับ น้ำสวยใสนะครับนะฮะสวยมากนะครับ แล้วก็ใสด้วยนะครับ แต่ก็หมายถึงที่นี่แล้วที่ไทยแน่นอนนะครับ แต่ไทยก็ต้องชนะในเรื่องของชายหาดในในเรื่องของทรายนะครับ เพราะว่าทรายที่ที่ประเทศไทยมันจะละเอียดมากนะครับ มันมันนุ่มนะฮะเดินไปมันรู้สึกแบบฟินมากนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับมีแต่หินนะครับ แต่น้ำสวยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นเยอะนะครับเอ่อโอเค ไม่แน่ใจว่าเอ่ออินเทอร์เน็ตมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ หลายคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเออสัญญาณไม่ดีอ่าแต่เดี๋ยวจะจะไลฟ์ต่อนะ <laughs> Alright, I'm going to keep going. I don't know if the internet is is that great right now, but I'm just going to keep going and teach about in, on, and at. Okay, so let's look at this piece of paper that I prepared here. Look at this. เตรียมบทเรียนให้ครับนี่ เวลาจะบอกนะครับว่าอยู่ในห้องโรงแรมนะครับ ประโยคข้างบนครับ เชื่อมคำว่า I am in เป็น I'm in ก็ได้ I'm in my hotel room, not hotel, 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 hotel room. I'm in my hotel room. ขอโทษนะครับ เขียนช่วยนิดนึงครับ My handwriting is a little sloppy, but I hope you can read it. หรือจะเป็นประเทศนะครับ เช่น I'm in France. I'm in Thailand. Where are you right now? คุณอยู่ไหนนะครับ Where are you right now? Oh, I'm in Thailand. I'm in Nice. N I S อ่าโทษที N I C E ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คืออ่า nice นะฮะที่แปลว่าใจดีนะครับ หรือคุณภาพสูงนะครับ แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นเมืองของฝรั่งเศสก็ออกเสียงว่า Nice Nice แล้วก็ Bangkok. I'm in Bangkok right now. Are you in Bangkok right now? คุณอยู่ในประเทศอ่าไม่ใช่ประเทศ คุณอยู่ในเมือง กรุงเทพหรือเปล่าครับ อยู่กรุงเทพหรือเปล่าครับ Are you in Bangkok right now? หรือ I'm in New York right now อยู่ที่นครนายกก็ไม่ใช่นะครับ อยู่ที่ New York City New York City ซึ่งเป็นทั้งรัฐแล้วก็เป็นเมืองด้วยนะครับ New York alright แล้วก็ถ้าเป็นจังหวัดนะครับ it's a, if it's a province สามารถพูดได้ว่าฉันอยู่เชียงใหม่ก็คือ I'm in ฝรั่งจะออกเสียงว่าเชียงใหม่นะฮะหรือ I'm in Khon Kaen I'm in นครศรีธรรมราชนะครับ I'm in Phuket อย่างนี้เป็นต้น หรือเป็นรัฐนะครับที่สหรัฐอเมริกา I'm in California หรือถ้าอันนี้ออกเสียงนะ California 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 ลองดูนะครับ California California ชัดเลยครับ ไม่ต้องพูดว่าเนียนะ เป็นแค่ yeah California California ถามนะครับ Where are you right now? Where are you right Where are you right now? แล้วตอบนะครับ I'm in แล้วจังหวัดนะครับ I'm in เชียงใหม่ I'm in Bangkok I'm in Thailand ได้หมดนะครับ ตอบตอบกลับมาได้นะครับ โอเค I'm in my room ได้อยู่ที่ห้องของฉัน I'm in my house I'm in my home อยู่ในบ้าน ก็ได้ โอเค ต่อไปนะครับจะเป็น on นะครับ ถ้าเป็นยานพาหนะที่มีขนาดรถเมล์ขึ้นไปนะครับ เช่นนะรถเมล์ bus ไม่ใช่ butt นะ butt แปลว่าก้นนะครับ ถ้าบอกบอกว่าอยู่บนก้น I'm on a butt นะฮะฝรั่งก็จะรู้สึกว่าไม่น่าเล่านะครับ ไม่น่าบอกนะฮะว่าอยู่บน butt ของใครนะครับ อยู่บนตูดของใครนะครับ <laughs> เป็น bus bus I'm on the bus I'm on a bus ก็ได้ I'm on a boat อันนี้เชื่อมเสียงได้ I'm on I am on I'm on I'm on อย่างเงี้ย I'm on a boat อยู่บนเรือ I'm on a bus อยู่บนรถเมล์ I'm on a train อยู่บนรถไฟ ทอรอ train I'm on a train หรือถ้าเป็นเครื่องบินนะครับ เต็มๆก็คือ airplane หรือย่อเป็น plane I'm on a plane ซึ่งพวกนี้ถ้าอยู่ข้างในก็ยังใช้คำว่า in ได้ ดังนั้น in มันค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ก็คือไม่ผิดนะที่จะพูดว่า I'm in a boat I'm in a bus I'm in a train I'm in a plane ก็ยังได้นะครับ แต่นิยมใช้ I'm on มากกว่านะครับ ถ้าสามารถเดินข้างในได้นะครับ เช่น ขึ้นรถเมล์แล้วนะครับ you're on a bus you're on a bus ก็เดินไปหาที่นั่งได้นะครับ เดินไปมาข้างในได้ก็ใช้ On นะฮะแล้วเวลาขึ้นนะครับก็บอกว่า I'm getting on the bus to get on the bus ขึ้นรถเมล์ to get on a boat to get on a train ขึ้นรถไฟ to get on the B T S หรือตัด the ก็ได้ I'm I'm getting on B T S หรือ the B T S I'm getting on a plane I'm getting on my flight เที่ยวบินก็ได้ แล้วเวลาลงนะครับก็คือ get off I'm getting off the train I'm getting off uh, the bus I'm getting off this boat I'm getting off my plane I'm getting off my flight เป็นต้นนะฮะ แต่ถ้ายานพาหนะมีขนาดเล็กกว่ารถเมล์นะครับ นี่ เราจะใช้ in เช่น ฉันอยู่บนแท็กซี่นะครับ ไม่ได้บอกว่า I'm on a taxi ถ้า I'm on a taxi แปลว่า นั่งบนหลังคาแล้วฝรั่งจะคิดว่า โอ้โห คุณกล้าหาญมากนะครับ โลดโผนมากนะครับ เป็นคนที่ช่างจะมีแบบอะไรที่น่าตื่นเต้นในชีวิตของคุณนะครับ นั่งบนหลังคาแท็กซี่ไปด้วยเหรอ อ่า อันนั้นคือ I'm on a taxi ถ้า in a taxi ก็คืออยู่ข้างในนะครับ I'm in a taxi I'm in a, I'm in a I'm in a taxi หรือใช้คำว่า cab แปลว่าแท็กซี่เช่นกันนะครับ I'm in a cab อย่างเงี้ย หรือ in a car ก็ได้ in a truck รถบรรทุกนะครับ a truck หรือถ้าเป็นนี่ครับ รถตู้ครับ เดี๋ยวโฟกัสก่อน let's focus ตัว V ครับ van I'm in a van right now I'm in a van van I'm in a van let's take a van ดังนั้นเวลามี in get in a taxi อันนี้คือ get in ขึ้นแท็กซี่ ไม่ได้บอกว่า get on a taxi เราเราจะบอกว่า get in a taxi I'm getting in a taxi กำลังขึ้นแท็กซี่ แล้วลงแท็กซี่ก็คือ I'm getting out of my taxi I'm getting out of the taxi I'm getting out of a taxi หรือ uh, I'm getting out of my car right now กำลังลงจากรถของฉัน I'm getting out of my car out of ก็จะพูดเร็วๆว่า out of getting out of my car I'm getting out of my car นะฮะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมีประโยชน์มากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Don't forget to share and like this live session here. ไม่จบนะครับ ยังมีอีกนะครับ We still have more. โอเค เดี๋ยวให้คุณดูวิวก่อนนะครับ Let's take a look at the view. Let's take a look at the view. Here we go. นี่ Let's take a look at the view. Oh, there it is. I'm opening up the window. Opening the window. เวลาจะเป็นการเปิดประตูเปิดหน้าต่างหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้ open กับ close แต่ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแน่นอนเราใช้ turn on turn off แต่อันนี้ open the window. Here we are. Oh, look at that. โอ้กลับมาได้ โอ้เย้ โอ้โหนึกว่าโดนตัดอีกแล้วนะครับ อินเทอร์เน็ตที่นี่ใช้ไม่ได้เลยครับ นั่น ขนาดใช้ Wi-Fi ของ hotel นะครับ hotel โรงแรมก็ยังใช้ไม่ได้กาก สะดุดนะครับ แต่กลับมาได้นะครับ แต่หายไปประมาณ ห้าร้อย คนนะครับ โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ พอลงใน อ่า Facebook ย้อนหลังนะครับ ก็จะดูได้อย่างต่อเนื่องนะครับอ่ะ กลับมานะครับ มาดูบทเรียนที่ผมอาจารย์อดัมได้เตรียมให้ทุกคนนะครับ Let's take a look at the lesson, everybody. Let's take a look at the lesson. อ่า นี่ครับ กลับมานะ กลับมา โอเค we're back. We're back. Okay, so ถ้าจะบอกว่าอยู่ที่นะครับ เป็นสถานที่ทั่วไปนะครับ เช่นที่ทำงานนะครับ work ตรงนี้นะ ให้มันโฟกัสก่อน I'm at work. I'm at work หรือถามคนนะครับ ถามเพื่อนนะครับ คุณอยู่ คุณอยู่ที่ทำงานไหม Are you Are you at work right now? Are you at work right now? Are you at work right now? อย่างนี้ หรือ school I'm at school right now. I'm at my university right now. อยู่ที่มหาลัยนะครับ มหาวิทยาลัยนะฮะ I'm at home. I'm at home. หรือจริงๆสำสำหรับคำว่า home ตัด at ได้เป็นแค่ I'm home ก็ได้ เวลาโทรหาเพื่อน หรือว่าถามนะครับ คุณอยู่บ้านไหม Are you home? ตัด at ได้เป็นแค่ Are you home? Are you home right now? Are you home right now? อ่า หรือธนาคารนะครับ I'm at the bank. โอเค ออกเสียงอย่างนี้ bank หรือ bank ก็ได้นะครับ ไม่ใช่ bank ถ้าพูดว่า bank นะครับ ก็จะเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือคำนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ครับ คำนี้ bang อันนี้แปลว่าปั้งนะครับ เวลายิงปืนนะครับทำเสียงปืน ปั้งปั้งฝรั่งก็เบ้งเบ้งนะครับ แล้วขอโทษนะครับ ถ้าคุณบอกว่า I'm at the bang. I'm bang. I'm bang อย่างเงี้ยนะฝรั่งอาจจะได้ยินเป็นฉันกำลัง featuring กับใครสักคนครับ เพราะว่า bang นั้นก็แปลว่า featuring ด้วยนะครับ หรือว่าขอโทษครับ อึบนั่นเองนะครับ เราต้องพูดให้ดีๆนะครับ เป็น bank อ่าจะได้ไม่เข้าใจกันผิดนะฮะ bank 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 มี k ด้วยนะครับ bank alright แล้วก็มีอะไรครับ โรงพยาบาลนะครับ I'm at the hospital. At the hospital. สรุปแล้วนะครับ ถ้าเป็นประเทศเมืองหรือจังหวัดใช้อะไรครับ In. I'm in Thailand. I'm in Bangkok. I'm in New York City. I'm in Japan. อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ I'm in Japan. I'm in Japan. uh, I'm In California รัฐนะครับ รัฐแคลิฟอร์เนีย I'm in California. I'm in ถ้าเป็นประเทศอังกฤษก็จะมี province ก็จะเป็น I'm in Liverpool นะฮะอยู่ที่สระว่ายน้ำที่เต็มไปด้วยตับนะครับ Liverpool <laughs> เพราะ pool แปลว่าสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ liver แปลว่าตับนะครับ โอ้โห I'm in Liverpool มุกมุกแบบนี้ โอ้โห ฝืด <laughs> อ่า Liverpool alright อ่าอะไรอีกนะฮะ แล้วถ้าเป็น on ใช้กับอะไรครับ ถ้าจะบอกว่าอยู่บนรถเมล์ก็ I'm on a bus. I'm on the bus ก็ได้ I'm on the bus. I'm getting on the bus กำลังขึ้นรถเมล์นะครับ I'm getting on the bus. uh, the train. I'm getting on the train. B T S. I'm on B T S right now. All right. uh, I'm in a truck. I'm in a pickup truck. I'm in a van. Van รถตู้ รถตู้ โอเคเอ่อแต่ว่าถ้า I'm in เอ่อจริงๆ ถ้าเป็น boat, bus, train, plane ก็ยังใช้ in ได้ แต่นิยมใช้ on มากกว่า แต่ถ้ายานพาหนะมันเล็กกว่า รถเมล์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ in ไม่ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วมันคือตลอดเลยต้องใช้ in. I'm in a taxi. I'm in a cab. I'm in a car อยู่ในรถเก๋งนะครับ I'm in a car. I'm in my car ก็ได้ I'm in uh, a van ที่บอกนะครับ รถตู้นะครับ แล้วก็ at นะครับ at at ก็จะใช้กับสถานที่ทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้เป็นประเทศหรือเมืองนะครับ เช่น I'm at the mall. I'm at the mall อยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะครับ I'm at the mall. I'm at work อยู่ที่ทำงาน I'm at school. I'm at school แล้วเวลาพูดนะครับเร็วๆนะครับ ก็จะพูดว่า I'm at I'm at อ่าเดี๋ยวเขียนให้นะครับ I'm at นี่เอาแป๊บหนึ่งครับ I at โฟกัสโฟกัส focus. I'm at I'm at ก็ได้หรือ I'm at I'm at หมดไม่ใช่ I hey มิดนะ I'm at หมดหมด I'm at I'm at home. I'm at work. I'm at the bank. I'm at the hospital อย่างเนี้ย I'm at the hospital. Okay, I'm in your heart. Okay. Oh, nice. Uh so there you go. That's in, on, and at แบบรวบรัดตัดความ in a nutshell ถ้าบอกถ้าบอกอย่างนี้นะครับ uh, in a nutshell ในเปลือกถั่วนะฮะ <laughs> In a nutshell แปลว่าแบบโดยสังเขปหรือว่าสั้นๆ กระชับนะฮะเป็นเป็นบทสรุปหรือว่ารวบรัดตัดความนั่นเองนะครับ สรุปความง่ายๆก็คือ in a nutshell. In a nutshell, that is in, on, at, in a nutshell for you right here from จากที่ไหนครับ Nice, France ประเทศฝรั่งเศสเมือง Nice นั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ไหวแล้วนะครับ อยากไปเล่นน้ำ It's getting hot เริ่มร้อนแล้ว It's getting ถ้าบอกว่า it's getting แปลว่าเริ่มที่จะอะไรสักอย่าง It's getting hot. I'm getting bored เริ่มเบื่อแล้ว I'm getting bored. I'm getting bored อย่างนี้แปลว่าเริ่มที่จะเบื่อแล้วนะครับ หวังว่าไม่ได้เบื่อนะกับไลฟ์นี้ I hope you're not bored. หวังว่าคุณรู้สึกว่ามีประโยชน์ I hope that you think and feel that it's it's a beneficial and useful live session or lesson. อ่าแล้วถ้ารู้สึกแบบนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Don't forget to share and like this video. ขอบคุณมากนะครับเอ่อมีอะไรอีกไหมก่อนที่จะไป Is there anything else? เอ่อก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวปิดแบบสวยๆนะครับ ก็คือด้วยวิวทิวทัศน์ที่งดงามวิจิตรตระการตานะครับ Let's take a look at this beautiful view while we finish this live session, everybody. Here you go. See you later. Bye bye. Oh yeah. น้ำอื้อหือสวยมากนะครับ